เรียนคณะกรรมการที่เคารพ กระผมนายรชต บุปผาวัลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต ห้า ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านบัวเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการศึกษาระดับอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่ที่บ้านบัวเจริญ หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน มีผู้บริหารและข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คน ผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมาของโรงเรียนบ้านบัวเจริญ เมื่อพิจารณาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พบว่าสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ พฤติกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียน และผลงานของนักเรียน พบว่ายังไม่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดแบบมีวิจารณญาณ คิดสร้างสรรค์ นักเรียนไม่สามารถอธิบายขั้นตอนการทำงานของตัวเองได้ดี การนำเสนอผลงาน การส่งผลงาน ยังขาดลำดับขั้นตอน อันส่งผลต่อทักษะที่จำเป็นในการไปประกอบการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น การเป็นผู้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานเพื่อการดำรงชีพในอนาคต เมื่อพิจารณาแนวทางการแก้ปัญหา พบว่าครูเป็นผู้มีความสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และพบว่าแนวทางการแก้ปัญหาโดยใช้การบริหารจัดการรูปแบบเจริญโมเดลที่ได้จากการคิดวิเคราะห์บริบทภายในและภายนอก SWOT Analysis เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางบวกของแต่ละบุคคล เป็นคนคุณภาพ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านบัวเจริญจึงได้จัดการศึกษาบริหารจัดการรูปแบบเจริญโมเดล เจริญด้วยคุณธรรมดี ผนวกกับศาสตร์พระราชาโดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ทางด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาใช้ผ่านกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ใช้ทฤษฎีเชิงระบบเป็นตัวขับเคลื่อน ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการนิเทศ กำกับ ติดตาม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการสะท้อนปัญหาด้วยกระบวนการ เอ เอ อาร์ After Action Review ใช้ บี เอส ซี Balance Scorecard เป็นเครื่องมือ ทางด้านการบริหารจัดการ และ ใช้ทฤษฎีเสริมแรง การสร้างแรงจูงใจ ทำให้การขับเคลื่อนคุณภาพ การจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ร่วมกัน ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมเจริญโมเดล เจริญด้วยคุณธรรมดี ขับเคลื่อนกระบวนการจัดการเรียนรู้นั้น ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้มาพัฒนาตนเอง จนสามารถได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากหน่วยงานภายนอกในระดับต่างๆ นวัตกรรมยังส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอกในระดับต่างๆ อีกทั้งส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอกในระดับต่างๆ เช่นกัน จะเห็นได้ว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเจริญด้วยคุณธรรมดี ด้วยนวัตกรรมเจริญโมเดล เป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างสมดุลรอบด้าน ที่ต้องการพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อีกทั้งนวัตกรรมยังส่งเสริมให้ผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำความรู้ลงสู่การปฏิบัติ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วม กับสถานศึกษาในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไปขอบคุณครับ
เมื่อเราทำสื่อการสอนของเรามาแล้วเพื่อเรียนรู้ คุณครูอยากรู้ว่าที่นักเรียนไปทำมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยกำหนดกิโลกรัมกำหนดขีดของตัวเองเนี่ยมาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ยืนขึ้นตอบทีละหนึ่งคนนะ แล้วยกสื่อให้เพื่อนดูด้วยอ่ะคนที่หนึ่งข้าวหอมลูกอ่ะยืนขึ้นบอกเพื่อนซิของเรากี่กิโลกี่ขีดคะ
สองกิโลกรัมสี่ขีดค่ะ
เก่งมากค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะน้องผักบุ้งค่ะของหนูเท่าไหร่ลูกไหนบอกเพื่อนซิ
สี่กิโลกรัมสองขีดค่ะ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะน้องริต้าน้องริต้า กี่กิโลลูก
หกกิโลกรัมสามขีดค่ะ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะทีนี้ ใบบัวลูกใบบัวของหนูขายอะไรลูก
ขาย
อะไรคะ
แครอท
แครอทกี่กิโลคะ
สามกิสามกิโลกรัมสี่ขีดค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย